เอาละครับทุกคนขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับผมนะครับ อีกแล้วนะครับผมกับแมป KeLe Fruits นั่นเองนะครับ ผมเคยบอกว่าถ้าอัปเดตใหม่มาเมื่อไหร่นะครับ ผมจะรีบมานะครับ ถ้าเรือมานะครับอ่านี้เรือก็มาแล้วนะครับท่านผู้ชม ก็ผมจะให้ดู inventory ก่อนนะครับผมอ่าสังเกตได้ว่าผลจะหายไปนะครับ ครั้งนี้นะครับเขาอัปเดตใหม่นะครับ คือถ้ากดกินปุ๊บผลจะหายนะครับผม ซึ่งดาบผมก็ยังอยู่นะครับ โอ้ ผม ผมลืมไปว่าถ้าเรากดอันนี้แล้วของหายนะครับ เอ้ย แล้วเราจะตายนะทุกคนนะ เอาเสกเรืออีกรอบทุกคน ระบบเสกเรือก็ถือว่าทำออกมาใช้ได้นะทุกคนนะ โอ้ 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 my god เรือบั๊กนะทุกคนนะ ถ้าคุณเป็นอย่างนี้เรือบั๊กนะทุกคน ถ้าแบบคุณเสกสามรอบแล้วเรือมันยังไม่หายบั๊กให้ออกเกมเลยนะครับ รอบสอง อันนี้ก็บั๊กนะครับผม เดี๋ยวผมจะมาลองรอบที่สามนะทุกคนนะ อย่าบอกว่าเริ่มมาเรือก็บั๊กเลยไม่เอานะ อ้าวก็ยังบั๊กอยู่ ออกเลยดีกว่า แล้วเข้าแมปไปอีกครั้งนะครับท่านผู้ชม ครับผมจะให้ดูหน้าปกแมปนะทุกคนนะ นี่เป็นไง ตรงเมาส์ผมนะทุกคน KeLe Fruits นะครับเขาก็เปลี่ยนเป็นไอ้นี่แล้วนะทุกคนนะ เขาเรียกว่าอะไรอะ เออ God Enel เออ God Enel ผมเพิ่งจำชื่อได้นะทุกคน กดไป โอ้โห ทุกคนอาจจะสังเกตขวาบนได้นะทุกคนนะว่าค่าเออว่าเวลเนี่ยมันไม่ใช่หนึ่งร้อยอีกต่อไปแล้วนะทุกคน มันเป็นแบบเวลตันไม่รู้เท่าไหร่นะทุกคนนะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน ผมก็ไม่ทราบนะทุกคนนะ คือแบบมันเยอะมากๆอะทุกคนตอนเนี้ยเขาเพิ่มมาสามสี่ร้อยเวลเลยอะ สองสามร้อยเวลสิ เออ เอ้ยเดี๋ยวผมค่อยไป equip ตรงนู้นแล้วกันนะดาบอยู่รู้อะ เดี๋ยวขี้เกียจขับเรือมาใหม่ละ หุยมีเรือซันนี่ด้วย ผมต้องไปเอาตรงนู้นนะทุกคน ใช่ไหม อยากได้จัง พี่ ขอติดเรือหน่อย พี่สาย พี่สายขอติดเรือหน่อยพี่สาย พี่สายไปเถอะพี่ เฮ้ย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  โอ้เป็นหนึ่งเป็นหนึ่งโอ้โอ้นี่เจ้าของเรือซันนี่เหรอเนี่ย สุดยอดกล้วยทอดสองถุง โหทำไมมันค้างได้ขนาดนี้เวลเจ็ดสิบสามนะทุกคนคนเมื่อกี้ที่เป็นเจ้าของเรือซันนี่อะทุกคน อยากได้จุงกระเบย โอ้ตอนนี้บล็อกก็สามารถเกิดได้สามอันแล้วนะทุกคนนะ เห็นไหม อุ้ยมีคนตีคูมาอยู่ด้วย มามามา เขาก็มีจุด set spawn แล้วนะทุกคนนะ เรือนี่ถามว่าแพงไหมก็แพงอยู่นะครับท่านผู้ชม เอาล่ะ เราขับไปก่อนกันเลยดีกว่านะท่านผู้ชมนะ โว้วหล่อเท่ smart ปราดเปรียวกันเหมือนเดิมไม่เปลี่ยนแปลงหวังว่าจะไม่มีใครมาเปิดผมนะ อ่า หลังจากที่ทุกคนได้เห็นนะครับผม ผลนะครับสามารถ drop ได้แล้วนะครับผมก็คือทิ้งได้แล้วนะครับ อย่างที่ผมบอกไปตอนต้นคลิปนะครับว่า มันจะต้องไอ้นี่ก่อนนะทุกคน มันจะต้องแบบ ตามเวลาที่กำหนดนะทุกคน ใช่ มันต้องตามเวลาที่กำหนด ถ้าเรา ทิ้งแบบ เลยเวลาที่กำหนดแล้วอ่ะเราก็จะไม่สามารถได้นะครับท่านผู้ชม เราก็จะไม่สามารถเก็บได้นะทุกคน ผมอยากได้ผลไฟนะครับตอนเนี้ย เพราะผมไม่รู้ไงตอนนั้นเข้ามาใหม่อ่ะ บาเลียกากทุกคนโคตรกาก อึ๊บ บาเลียอีกแล้ว โอ้ทำไมผมได้แต่เกลือวะ ทอนแล้วนะ ช่วงนี้ก็ร้อนเหมือนเดิมนะทุกคนนะ อากาศมันก็แปรปรวนไปเรื่อยนะทุกคน กระโดดกระโดด จึ๊บจึ๊บ มีคนไล่ซัดกันอยู่ตรงนั้นด้วยทุกคน นั่นสิ นั่นน่าไปยุ่งดีไหมอ่ะ เอ๊ะหน้าตาคนนั้นคุ้นๆนะ โอ้ my god บ้าไปแล้ว โอ้โห เอาพี่ที่พี่จะเก่งขนาดนี้นะ โอเค ของหายหมดตัว ผมอยากได้ผลมั่งว่ะทุกคน เขาไม่ต้องสามร้อยกันแล้วอะผมยังไม่เท่าไหร่เอง แค่เก้าสิบอยู่เลย อ่าแหละนะครับ ผมก็จะวันนี้นะครับ ก็ มีเกาะหลายเกาะเพิ่มขึ้นมาถึงห้าเกาะนะครับผมมันก็มีอยู่แล้วแหละ แต่เขายังไม่ได้ทำ แบบ สามารถตีมอนได้นะครับท่านผู้ชม ดันก็ยังอยู่เหมือนเดิมอะไรอยู่เหมือนเดิมนะทุกคนนะ เหมือนเดิมหมดเลยนะครับท่านผู้ชม เพิ่มมาคือจุด set spawn นะครับผม และนี่คือพ่อค้าขายเรือนะครับ อันนี้คือตัวละครของผู้สร้าง map นะครับผม ผมไปแอบส่องมาเนาะ นี่ ถ้าเราเกิดมาเรามาอยู่ตรงนี้นะครับ อ่า อ่า ให้เราคืออะไร เนี่ย dark อะไรเนี่ย อ่า คือที่ขายผล ผมก็ตอนนี้นะครับผมก็มีผลมังกรขายแล้วนะครับผม ถามว่าผลมังกรเนี่ยมันหาแบบการสุ่มทั่วไปได้ไหม มันหาไม่ได้นะครับ หลังจากที่ผมได้บอกไปในคลิปที่แล้วนะคะว่าผลมังกรเนี่ย มันเนี่ยสามารถหาได้ จากการล่าค่าหัวนะครับ ติดหนึ่งในสิบมั้งทุกชน ซึ่งผมก็ อยากได้อยู่นะแต่ผมก็ติดไม่ได้หรอกเพราะว่าอันดับหนึ่งค่าหัวตั้งหนึ่งล้านเก้าแสนเนี่ยใช่ไหม อ่า แล้วถ้าซื้อเพียวๆน่ะหนึ่งแสนนะครับเหมือนแบบ ถ้าขายหนึ่งพันมันก็ไม่ใช่เนาะทุกคนเนาะเพราะว่าคนที่เขาพยายามล่ามาเนี่ยเหมือนแบบ กลัวว่าเขาจะเสียใจอะไรอย่างเงี้ยเออ เนี่ยเมื่อก่อนมันจะเป็นป้ายตรงนี้นะทุกคนแต่ตอนนี้หายไปแล้วนะครับ ตอนนี้ก็แบบ ไม่รู้มีของใหม่เข้ามาหรือเปล่านะทุกคนน่าจะไม่มีนะครับผม ก็ไม่มีของใหม่อะไรเข้ามาเลยนะครับตอนนี้ แต่ มีใหม่ก็คือมีผลที่แบบปรับมาใหม่ กินแล้วจะหายไปเลยนะครับจะไม่สามารถกลับมาเปลี่ยนใหม่ได้นะครับผม อ่าผมก็ไม่ได้ไปหลายเกาะนะครับเพราะผมเพราะผมกลัวคลิปมันจะนานเกินไปนะครับผม ทุกคนเห็นเกาะพวกนี้ไหมครับ อันนี้คือเกาะที่เพิ่มเข้ามาใหม่นะครับท่านผู้ชม ผลปีศาจก็เพิ่มเข้ามาใหม่ทุกคนนั่นก็คือผลสายฟ้านั่นเองนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูโมเดลนะครับผม แป๊บนึงนะ จะอย่า อืม โอ้ไม่ตายเฉย ไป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  ถึงแล้ว อ่าอย่างที่ผมบอกไปนะครับมันต้องตามเวลาที่กำหนดของมันนะครับอ่า นี่คือผลสายฟ้านะครับหลายคนอาจจะเห็นด้วยแวบไปแล้วแหละนะ ซึ่งผมไม่เคยเห็นใครใช้ผลสายฟ้าเลยนะทุกคนนะเหมือนมันจะค่อนข้างหายากนะครับ แล้วมันก็ไม่มีขายในช็อปด้วยนะครับผม เนี่ยเห็นไหม มันไม่มีเลยนะทุกคนนะ อ่าโอเคนะทุกคน ตรงนั้นนะครับที่เกาะที่ผมเกิดเริ่มแรกของคลิปนะครับผมก็คือเกาะเวลห้าสิบนะครับ เกาะเวลห้าสิบ เจ็ดสิบห้าแล้วก็หนึ่งร้อยนะครับผม มันก็จะมีหลายๆเกาะนะครับผมรู้ไหมได้แค่นี้นะครับท่านผู้ชมนะ ซึ่ง ถามว่าฟาร์มยากขึ้นไหมมากๆทุกคน คือง่ายๆคือมอนตีทีแปดสิบหรือว่าห้าสิบอะทุกคนโคตรแรงอ่ะโหแรงจนแบบ อะไรกันครับเนี่ยแรงจนผมอึ้งอ่ะทุกคน แรงเกิน เขาล่าค่าหัวเออเขาสู้กันอยู่ทุกคน อันดับสองเห็นไหม มันตีผมทีเดียวผมตายเลยเว้ย อ้าวมันขนาดไหนอ่ะ ก็มีเพื่อนผมเข้ามาในเซิร์ฟนะทุกคนก็อย่าไปสนใจทุกคนแล้วก็ cast กันก่อนนะครับ ก็หลังจากที่ได้เห็นมานะครับก็การเปลี่ยนแปลงก็ หลากหลายนะครับท่านผู้ชม คูม้านี่ก็โอกาส drop เหมือนเดิมนะทุกคนนะ แล้วอะไรผลก็เหมือนเดิมนะครับผม แต่ว่ามันก็มีหลายอย่างที่เพิ่มขึ้นมานะครับก็ เกี่ยวกับเรื่องเวลเรื่องการฟาร์มเรื่องเกาะเรื่องผลเรื่อง rate นะครับก็ได้เพิ่มเข้ามาหลายๆอย่างเลยนะครับผม ก็ ถ้าใครอยากรู้นะคะว่าเกาะไหนมีอะไรบ้างนะครับ หรือว่าเกาะไหนเวลอะไรบ้างนะครับผม ก็สามารถไปหาดูได้นะทุกคนนะ แต่ว่าผมยังไม่อยากพาไปคลิปนี้นะครับผม เพราะว่า ผมอ่ะจะต้อง เออเพราะว่าแต่ละเกาะมันไกลนะครับ แล้วผมอ่ะ ก็จะแบบคลิปมันจะยาวเกินไปนะครับผม แล้วถ้าทุกคนสังเกตหลายๆคลิปของผมนะครับผม ที่มันตัดต่อทุกคน มันจะมีสีดำข้างบนและด้านล่างนะครับผม ผมไม่อยากตัดต่อ เพราะว่ามันจะทำให้ภาพไม่ชัดนะครับ แล้วก็จะทำให้ มันจะดูได้ไม่หมดนะครับผม ฮะ เอาล่ะครับท่านผู้ชม ผมก็ ขอจบคลิปไปเพียงแค่นี้ก่อนได้เลยละกันนะครับผม เพราะว่าผมแบบไม่อยากอัดนานนะครับผม เพราะว่าเราอาจจะมาต่อ อี พี อื่นกันนะครับผม เราอาจจะไม่ได้จบแค่ อี พี นี้หรอก เราจะมาต่อ อี พี อื่นกันนะครับผม อ่า ก็เกาะเพิ่มมาหลายเกาะนะครับ มีเกาะนู้น มันก็จะเรียงตามเกาะไปเรื่อยๆนะครับผม ทุกคนรู้ไหมว่าเกาะนั้นอะสองร้อยเจ็ดสิบห้านะ <laughs> โคตรสุด เอาล่ะทุกคนก็ขอจบคลิปไปเพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ